สวัสดีค่ะวันนี้น้องแพงจะมาทำการบ้าน จะทดสอบพัฒนาการของเด็กนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเป็นครูให้ น้องแพงพร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
เก่งมากอันนี้คืออะไร
แอปเปิ้ล
อันนี้คืออะไร
คนหาย
คนขายแอปเปิลเหรอ
ข้าว
อ่าอันนี้คืออะไร
ช่วย เรือ
ถูกต้องอันนี้สีอันนี้อะไร
เคดอทสีส้ม
แครอทสีส้มมาถูกต้องและอันนี้คืออะไร อันนี้ครูสอนยังว่าลูกอะไรลูก
จะไม่ได้
อะไรนะ
จะไม่ได้
หนูจำไม่ได้ <laughs> โอ้นี่ลูกอะไรวะลูกอะไรวะลูกอะไรวะคิดดิลูกอะไรวะ ชมพู่
คุณพ่อ
โอเค โอเคอ่ารูปต่อไปนี่รูปอะไรคะ
ด้วยทิศ
อะไรนะ
อาทิตย์
พระอาทิตย์ถูกต้องค่ะเย้ และอันนี้คืออะไรลูก
ด้านแม่ขี่ น้ำมัน
อ๋อเมฆสีน้ำเงินถูกต้องและอันนี้อะไรลูก
ดวนกัน
ถูกต้อง อันนี้อะไรลูก
หนังสือของหนอน
อ่าอันนี้หนอนเหรอ
ใช่
หนอนทำอะไร
อ่านหนังสือลู
หนอนอ่านหนังสืออยู่ถูกต้องและอันนี้อะไร
เริ่ม
ร่มถูกต้องอันนี้คืออะไร
เป็นลูกกอง
ลูกโป่งถูกต้องและอันนี้ล่ะลูก
บ้าน
บ้านอันนี้ล่ะคะ
บ้านของหนอน
อ๋อบ้านของหนอน
ใช่
และอันนี้ล่ะคะ
ดอกไม้ของหนอน
ดอกไม้ของหนอนอีกโอ้โห วันนี้เก่งจังเลยอ่ะอันนี้คืออะไร
ไอติม
ไอติม
ไอติมแท่งไหน
ไอติมแท่งใหญ่โอ้ <laughs> อ่าอันนี้คืออะไร
ของหนู หนูบน ของโต๊ะ
อะไรนะ อะไรลูก เอาใหม่ลูกอันนี้คือตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร
เรือหมี
หมีหมีอยู่บนไหน
อยู่บนโต๊ะ
ถูกต้องและอันนี้ลูก
อยู่บน
อันนี้คือเรียกอะไรอันนี้เขาเรียกอะไร อันนี้เขาเรียกอะไรลูก๋
เปา
อ่าถูกต้อง และอันนี้เขาเรียกอะไรลูก
แก้ว
แก้ว โหลฟังพ่อเยอันนี้คือเรียกโหล
หล่อแก้ว
ถูกต้อง อันนี้คืออะไรลูก
หนังสือ
อะไรนะ
หนังสือ
ถูกต้องค่ะเอาเปิดหน้าต่อไป โอ้แม่ผัดกะเพราหอมมากเลยใช่ไหมลูก
กูกูจะเปียก
<laughs> อ่าอันนี้รูปอะไรจ๊ะ
ลูกใหญ่
ถูกต้องและอันเนี้ยลูก
ดอกไม้
ถูกต้องอันเนี้ย
ดอกไม้
และอันเนี้ยลูก
เต่าทอง
ถูกต้องเฮ้ยเก่งจังเลยอันนี้รูปอะไร
ลูกกอง
โอเคและอันเนี้ยลูก
หนู
อ๋อหนูนะ โอเค
หนูสี
เก่งเก่ง
สีน้ำเงิน
โอ้โหหนูอะไรวะสีน้ำเงินเนี่ยฮะ และอันนี้อะไร อ๋อโอเคถูกต้อง
พึ่งหลายสี
ผึ้งหลายสีและอันเนี้ย
ดอกไม้สีม่วง
โอเคถูกต้องอันเนี้ย
ดอกไม้สีแดง
ถูกต้องอันเนี้ยลูก
เป็นพึ่ง
ผึ้งและอันเนี้ย
เป็นพึ่งเหมือนกันเลย
อ๋อผึ้งเหมือนกันโอเค ปุ๊บ อ่ะอันนี้คืออะไร
นก
นกนกทำอะไร
นกวางไข่ของนก
นกวางไข่วางไข่อยู่ที่ไหน
เขาใส่ไว้อยู่ต้นไม้
โอเคถูกต้องนกวางไข่อยู่บนต้นไม้ถูกต้องแล้วอันนี้อะไร
หมาจิ้งจอก
โอ้ยรู้จักด้วยเหรอ หนูรู้จักด้วยเหรอ
ใช่
อ่าหมาจิ้งจอกมันทำอะไรอ่ะ
ไอ้มันนักดู
มองนกอยู่อ๋อมันจะกินนกเหรอ
ใช่
อืมแล้วอันนี้นกอ่ะอันนี้คืออะไร
นกบินอยู่
นกบินอยู่และอันนี้เด็กทำอะไรอยู่
เรียกขี่ม้าอยู่
เด็กขี่ม้าเด็กขี่ม้าทำอะไรลูก
ยื่นหลานยื่นมือ
อืม
ยื่นมือ
เด็กยืเด็กขี่ม้ายื่นมือยื่นมือทำอะไรอ่ะ
ยื่นมือจับนก
ยื่นมือจับนกโอเคถูกต้อง อ่ะหน้านี้อันนี้คือตัวอะไร
ตัวแมงป่อง
อะไรนะ
ตัวแมงป่อง
แมงป่องอีกแล้ว <laughs> เอาใหม่ พ่อไม่ได้บอกว่าแมงป่องนะพ่อสอนมาแล้วนะนี่คือแมงอะไร เนี่ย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  ช่วยกันดูครับ แมงอะไรลูก
แมงป่อง
ฮะ
แมงป่อง
โอเคถูกต้องนะครับแมงปอ <laughs> อันเนี้ย
ดอกไม้
ดอกไม้โอเคอันนี้หนูรู้แล้ว
ดอกไม้สีเขียว
โอเคและอันเนี้ยลูก
หมาสีเหลืองนอน
หมามันทำอะไรนะ
นอนอยู่
หมอหมานอนอยู่โอเคถูกต้อง อันนี้อะไร
เครื่องบิน
อ่าพ่อสอนไปแล้วนะอันนี้อะไร
หนู
ไม่ใช่เครื่องบินลูกพ่ออีกอย่างหนึ่งคืออะไร
ไม่รู้
หนูไม่รู้ <laughs> ครูบอกว่าอันนี้คือเครื่องบินขึ้นอะไรนะ
ทำไม่ได้
อากาศเหรอลูก หรือจรวด ใช่จรวดป่ะ โอเคเก่งมาก อ่าดูหน้าต่อไปสิ อันนี้คืออะไร
หนูชื่อรถไฟ
หนู หนูขึ้นรถไฟ
ใช่
ผิดหนูวิ่งตามรถไฟลูก ถูกไหม และอันเนี้ย อันนี้คืออะไร
เด็กวิ่งหนี
เด็กวิ่งอะไรวิ่งหนีอะไร
วิ่งหนี
วิ่งหนีอะไร
หนีอะไร
เด็กวิ่งหนีอะไร
หนีสิงโต
อะไรนะ
สิงโต
เก่งมาก ว้าว เก่งขึ้นเลยเก่งขึ้นแล้ว
เสือ ของตัวน่าไล่จับจับดู
ไม่ใช่เสือลูกสิงโตและอันนี้คือต้นอะไรเนี่ย
กระโดดปอง
เฮ้ย รู้จักด้วยเหรอ ต้นกระบองเพชรอยู่ที่ไหนอะ
ดูให้ ไว้ให้ค่ะ
อยู่ทะเลทรายค่ะ โอเค ถูกต้องเย้ และนี่อะไร
ค่ะ
เต่า เต่าทำอะไรอยู่
อยากให้บอกดู
อ้าว ทำไมเต่าถึงใส่หมวกอ่ะ
เจ็ดเจ็ดมา
อ๋อ แดดมา โอ้ เก่ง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  โอ
ไม่มีหมวก
้แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย
ตัวหนอนสีชมพู
อันนี้ตัวตัวอะไรนะ
อันนี้เป็นแม่สีชมพูนะ
อ๋อ แม่สีชมพู อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
หน่อย หอยทากเป็นแม่สีชมพู
ถูกต้อง หอยทาก หนูรู้จักหอยทากด้วย โอ้โห
อันนี้เป็นพ่อสีน้ำตาลนะ
อ๋อ เป็นพ่อสีน้ำตาล แม่สีชมพู
อันนี้เป็นลูกสีม่วง
อ๋อ ลูกสีม่วงนะครับ แล้วอันนี้อะไรอะลูก
หมามีใส่รองเท้า
อ๋อ มาใช่รองเท้า เนี่ยอันเนี้ย
ใช่ หมาเล่นใช้บอร์ด
อ๋อ อะไรนะ
หมาเล่นใช้บอร์ด
โอ้ย หนูรู้จักสเก็ตบอร์ดด้วยเหรอ <laughs> โอเค โอเค แค่นี้ครับ เก่งมาก